สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องที่สดใสที่สุดในโลกช่อง sunflowava รู้ไหมคะว่าวันนี้เอวาแต่งตัวสวยขนาดนี้เนี่ยเอวาจะไปไหน แน่นอนต้องไปทะเลเลยใส่สายเดี่ยวเลยไง นี่ก็คือเซ็กซี่สุดแล้วนะคะ เท่าที่ทุกคนจะเห็นเอวาได้ใส่นะคะ ก็บิกินี่ไม่ได้เห็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่มีความมั่นใจ <laughs> แต่เอวาเผยหน้าสดได้ทุกวัน เพราะเอวามีความมั่นใจนะคะ ก็เอวามีตัวช่วยดีๆนะคะ นั่นก็คือ Garnier Light Complete with C ค่ะ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นวิตามินซี เป็น booster เซรั่มนะคะ เนื้อเจลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอวาชอบมากพายรู้ไหม เนื้อเจลเขาใสมาก เป็นแบบนี้นะคะ แล้วกลิ่นก็หอม กลิ่นแบบน้ำหอมแบบไม่ฉุนเกินไป หอมแบบผู้ดีมากนะคะ แล้ววิตามินซีเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย ให้กระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำด้วย วันนี้เอวาต้องไปเจอแดดนะคะ รู้ไหมว่าวิตามินซีเนี่ยยังช่วยในเรื่องของแดดอีกด้วยนะคะ จะช่วยให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นทำให้ไม่โดนการทำร้ายจากแดดมากนั่นเอง เอวาจะมาโชว์ให้ดูเลยค่ะ ว่าเอวาใช้ยังไง คือ ด้วยความที่เป็น booster เนี่ย เอวาจะลงเป็นตัวที่2นะคะ อย่างแรกเนี่ย เอวาก็จะลงโทนเนอร์ก่อน เพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยเขาจะเป็นตัวปรับสภาพผิวของเรานะคะ นี่ทา เซ็กซี่มากจริงๆวันนี้ <laughs> นี่จึ๊บ แล้วพอเราปรับสภาพผิวเรา อันนี้เอวาใช้เป็นสูตรชุ่มชื้นนะคะ ของอิปซ่านะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ที่ทางการนิเย่ส่งมาให้ ก็ต้องขอบคุณบริษัทการนิเย่มากเลยนะคะ ที่ส่งมาให้เอวาได้ทดลองใช้ แล้วจะบอกว่าหมดไปแล้วนะคะ ขวดหนึ่งคือชอบจริงๆ เพราะเอวาใช้เยอะ นี่ ทาอย่างนี้เลยนะคะ ชึบใช้จริงนะคะ อันนี้เอวาใช้จริงเลยกล้ามาแนะนำได้นะคะ เพราะว่าการนิเย่ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานแล้ว แล้วก็สำคัญมากสาวๆ หนุ่มๆ อย่าลืมนะคะ ตรงคอด้วย นี่ หลายคนจะชอบลืมดูแลตรงคอ เราก็จะทาไปเลย อย่าลืมที่จะดูแลเราทั้งตัวนะคะ เอวาจะทาที่ไหล่ด้วย เพราะวันนี้ต้องไปเจอแดดนะคะ นี่ จะบอกว่าคลิปนี้นะคะ รอดูได้เลยเอวานะคะ จะเผยหน้าสดทั้งคลิปเลย ก็รอให้เขาซึมนะคะ ข้อดีของเขาก็คือซึมเข้าผิวง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำแบบนี้เลย คือเขาไม่ได้เป็นเจล ไม่ได้เป็นเนื้อครีมนะคะ เขาเป็นเนื้อน้ำเลยค่ะ นี่ ซึมเข้าผิวเราง่ายมาก นี่ จะบอกว่าทำมาจากอะไร ทำมาจากส้มยูสุนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถูกและดีมากค่ะทุกคน อันนี้ราคาเพียง 399 บาทแล้วหาได้ในร้านทั่วไปเลยนะคะ Boots Watsons อย่างนี้ก็มี แล้วก็ยังมีแบบซองด้วย แบบซองนะคะสำหรับใครที่อยากลองแต่ว่าอาจจะไม่อยากเสียงบเยอะหรือแบบอยากลองก่อนว่าผิวเราจะแพ้ไหมเนี่ยการ์นิเย่เขาก็ใส่ใจลูกค้ามากๆทำแบบซองมาให้ด้วยนะคะ Light Complete Booster Serum นะคะนี่ส่วนใครนะคะที่แบบรู้สึกว่ากลัวแพ้มากๆผิวแพ้ง่ายมากๆเนื่องจากความที่วิตามินซีเนี่ยมันมีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่ถูกไหมคะบางคนอาจจะกลัวแพ้กลัวแสบผิวหน้าส่วนตัวเอวาไม่รู้สึกแสบผิวหน้าอะไรเลยนะคะรู้สึกชุ่มชื้นเพราะว่าก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเหมือนกันดูสิรอยแดงตรงนี้หายไปเลยก่อนหน้านี้ตรงนี้มีรอยแดงนะคะหายไปเลยเหมือนเขาช่วยปลอบประโลมด้วยนิดนึงนะก็ส่วนใครที่กลัวนะคะว่าแบบจะแพ้เนี่ยเอวาจะสอนวิธีใช้สำหรับทุกคนที่กลัวแพ้นะคะเพียงแค่หยดผสมนะคะที่หลังมือของเรานี่อาจจะ1 pipette นะคะนี่ ทั้งหมดเลย1หลอดเต็มนะคะแล้วก็ใช้กับครีม ที่เราใช้ประจำนะคะ ผสมกันนะคะ นี่ผสมกันเลย สำหรับคนที่กลัวแพ้นะคะก็สามารถผสมครีมแล้วก็ทาที่หน้าได้เลยเพราะว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยเจือจางความเป็นกรดนะคะของวิตามินซี แล้วก็ยังเป็นการเร็วขึ้นด้วยคือด้วยความที่เป็น booster มันสามารถผสมกับครีมได้ผสมได้กับทุกอย่างเลยนะคะนี่คือข้อดีของน้องเขา น่ารักมากลูก <laughs> ก็คือผสมได้ทุกอย่างทำให้ สาวๆนักศึกษาหรือน้องๆมัธยมที่แบบประถมหรือก็ตามที่แบบต้องรีบไปโรงเรียนเนี่ยก็คือตัวเดียวจบแล้วก็ทาครีมกันแดดก็คือจบเลย โอ้โห หน้าเงาเหมือนสาวเกาหลีมากก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ยอมเอิญจะต้องตามแหละก็เดี๋ยวเอวาจะไปทะเลแล้วนะคะก็ไปเจอกันอีกทีนะคะบนเรือเลยแล้วกันเจอกันที่โอเชียนมารีนาที่ที่เอวาจะพาทุกคนไปนั่งเรือยอชแล้ววันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันนะคะ See you สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflowava
เอวา
กับรายการสี่สาวน่า vlog ค่ะที่จะพบเจอกับอ้อมเอวาและก็เอิญค่ะ
สี่สาวน่า vlog ค่ะ
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเราจะมาทำอะไรแล้วทำไมเอวาถึงแบบสวยสุดในวันนี้คะ
ยอมค่ะ วันนี้เรามาลงเรือนะคะของ Ocean Marina Yacht Charter นะคะ
พูดทำไม
ซึ่งเรือที่เราลงคือเรือโซนิกเดี๋ยวจะพาไปดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไง
ว่ามีอะไรบ้างแล้ววันนี้เราจะทำอะไรบ้างคะพี่หยองเป็นคน
กิจกรรม
plan ทริปนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ก็คือผมเลือกที่จะมาที่นี่นะคะ เพราะเรือของบริษัทนี้เนี่ยเป็นเรือที่ใหม่มากๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำเลย วันนี้เราก็จะมี paddle board ถึง 3 ลำด้วยกันมีคายักด้วย
โอ
มีคายักด้วย
้
แล้วก็มีอุปกรณ์ snorkel นะคะสำหรับคนที่ชอบดำน้ำแล้ววันนี้เกาะที่เราจะไปเมื่อกี้เขาบอกแล้วไปเกาะชื่ออะไรคะคุณเอวา
ไม่ได้ฟัง
เกาะคราม
เอิญรู้ไหมเด็กเรียนดี
เกาะคราม ไปเกาะครามนั่นเอง
เกาะครามเกาะเป็ดแล้วก็เกาะไผ่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ซึ่งที่จริงแล้วเขามีให้เราเลือกเนาะว่าเราสะดวกแบบ 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหรือ 8 ชั่วโมง ใครมีเวลานานๆนะคะ ก็ 8 ชั่วโมงก็ได้ หรือคนที่มานอนค้างแถวๆนี้เนาะ
แต่รู้ไหมทุกคนเราไม่ได้นอนค้างนะเราไปเช้าเย็นกลับนะคะเพราะหม่อมแม่ห่วงนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วหม่อมแม่ทุกตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยมาลงเรือที่ไหน
แล้วหม่อมแม่ก็ยัง ใช่แต่พอคลิปนี้ออนก็จะรู้ว่าเราจะมาพัทยา ทำทำไม
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นกันในเรือ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ๆน้องๆพระอาทิตย์ทุกคนมาเที่ยวด้วย
ใช่
เพื่อดูจะได้รอยยิ้มแล้วก็เหมือนได้ไปเที่ยวกับพวกเราเพราะฉะนั้นไปเที่ยวกันลงเรือกัน
ไปกันค่ะ
นี่เรือกำลังออกแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นที่ที่ให้เรือลำอื่น มาจอดได้ด้วย จะเข้าไปห้องนี้กันมีห้องด้วย นี่นะคะพี่ซันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ซัน พี่ซันเป็นเจ้าของโอเชียนมารีนาทั้งหมดเลย นี่มีที่ทำกาแฟด้วยนะคะ มีที่นั่ง นี่อันนี้เป็นกระเป๋าพี่หอมพี่หอมเอิญเยอะเหลือเกิน โอ้มีกันแดดให้ด้วยเหรอคะ มีห้องนอนเป็นแบบนี้นะคะ ห้องนอน อุ้ย รู้สึกเหมือนเรื่องไททานิกเลยอะ นี่ห้องน้ำนะ
ควรไม่ขึ้น
โอ้ โห ดูมาดูกันว่าตอนนี้สาวๆทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราอยู่บนเรือ บนเรือนะคะจะเรียกว่าเรือใบหรือเปล่าเพราะมันมีใบ
เรือยอชต์ เรือยอชต์แบบมีใบเรือยอชต์ไม่มีใบใช่แล้วค่ะ
ใช่ แต่เรืออ๋อเหรอ
เราต้องแบบทำพูดดังๆ
ก็วันนี้เปลี่ยนชุดกันหมดแล้วนะคะ
สัตว์ตามเรือ
คิดว่าหนุ่มๆต้องชอบคลิปนี้นะคะ แต่ว่าอย่าหวังว่าจะเห็นเอวาใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าไม่ใส่
อันนี้คือเรียบร้อยมาก มีคาร์ดิแกนด้วยมาลงเรือ
แอบมาลงเรือ
แล้วก็เขากำลังกางใบเรือแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นข้างหน้ากันคือบรรยากาศชิลมากแล้วก็แบบอากาศดี
ชิลมาก
ท้องฟ้าสวยมากเอาชุดมาเปลี่ยนประมาณ5ชุดนะคะออกมาดูแคมเปญได้แคมเปญนี้
ใช่ค่ะมาดู มาดูได้นะคะ แล้ววันนี้อยากให้พระอาทิตย์ทุกดวงช่วยเลือกว่า คิดว่าใครถ่ายรูปเป๊ะปังที่สุดหรือแบบยืน pose
แน่นอนค่ะ
วันนี้เรามี mission ดีกว่าใครยืน pose ถ่ายรูปกับเรือสวยที่สุดก็ให้ทุกคนเม้นข้างล่างคนนั้นชนะ
โอเค
โอเค เจอกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังไปเกาะคลานนะคะ ก็เอวานั่งอยู่วันนี้ น้ำมันขึ้นมาด้วยทุกคน มันก็สนุกดีนะมันก็เหมือน roller coaster นิดหน่อย นี่ดูที่นั่งหนูค่ะทุกคนนะคะ แล้วงงอ่ะ ใครใส่เสื้อนี้มาทะเลอ่ะ เอาจริงๆก็คือไม่มีเมียมาคนเดียว บนโลกใบนี้ อากาศดีไม่ได้เที่ยวนานมากนะคะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิด ก็ วันนี้เราจะทำอะไรให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวพาทุกคนมาเที่ยวก็หวังว่าจะสนุกไปพร้อมกับเอวานะคะ เราก็อย่าเครียดมากนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนยิ้มเยอะๆเอวานะคะ เป็นคนที่เลือดกำเดาไหลบ่อยเอวาจะไปแกล้งคนอื่นว่าเป็นเลือดกำเดาไหล เฮ้ย เฮ้ยเอวาเลือดกำเดาไหลหรือเปล่า อย่าเพิ่งมาโอเค เออพูดให้เขาอีก
เรียกว่าเลือดกำเดาไหลเปล่า จมูกอ่ะ
จริงเหรอ
เห็นชัดป่าวะ ไหล
ไหลได้ไงอ่ะ
หลอก
เอิญก็เอิญไม่แคร์เลยเร็ว
นี่นะเอวาทำไมอ่ะ
หน้าพี่หยำเป็นไรเมื่อกี้
หลอกอ่ะ
พี่หยำต้องอย่างไหน ทุกคนแคมเปญพร้อมไหมคะตอนนี้ช่างกล้องพร้อมแล้ว ก็จะบอกว่าสวีทกับแฟนอยู่นะคะ ข้างหลังนะคะคนไม่มีแฟนก็ต้องนั่งคนเดียวนะนี่ไงแฟนเอวาขับเรืออยู่ ไม่สนใจ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์รักเอวามากที่สุดก็เลยไม่ต้องพยายาม อยากคุยด้วยเหรอพระอาทิตย์ก็คุยดิ
เอาคุยพระอาทิตย์แล้วคุยพระอาทิตย์แล้วคุยเลย
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว2 ชั่วโมงแต่ยังไม่ถึงจุดหมายเลย
อันนี้คือสิ่งที่เราจะไปนะคะ อยู่ข้างหน้านะคะ เราจะไปถึงเกาะตรงนี้ค่ะชื่อว่าเกาะครามนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถพายคายักเล่น paddle board หรือว่าจะแบบว่าดำน้ำตื้นก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอวาบอกว่ากินก่อนเพราะเดี๋ยวเอวาเนี่ยจะไปพายคายักนะคะ
ปลาลอง จริงๆวันนี้นะคะ เราได้เช่าเป็นเรือ paddle board ด้วยสำหรับวันนี้ แซมกำลังลงแซมบ๊ายบายกล้องหน่อย ใจเจียหน้าแบบไม่โอเคมากว่าน่าจะเป็นลม ว้าไปแล้ว ทิ้งสาวๆอยู่บนเรือ แซม พี่ไว เขาได้ยินด้วย แล้วสวยมากอุ้ยเอิญหันหลังเลยค่ะสวยอุ้ยเอิญสวยมากจริงอ่ะ
ชุดนี้สวยเนาะ
เดี๋ยวนะชุดพี่หยองคือชุดเอิญมันเกิด
ของฉันใช่ วิจีนนะคะของออสเตรเลียนะคะชุดพี่หยก
เขาทำอะไรไม่สน ทำไมพี่ออมถึงอินกับการได้รูปทำไมเราถึงทำไมผู้หญิงทุกคนถึงต้องได้รูปเราลงเพื่อให้ใครดู
เราลงเพื่อให้คนที่ใครก็ได้ดูแต่เราก็มีความสุขที่เราได้ถ่ายรูปสวยๆ
เธอ ยืนไม่ได้
ไม่ได้ยินอะไรแล้ว
เป็นความสุขหนึ่งของเรานะคะเราก็ได้ถ่ายรูปสวยๆได้ไปในที่สวยๆแล้วก็เก็บรูปไว้ในความทรงจำใช
อ๋อก็คือลงไว้เพื่อเป็นความทรงจำตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าเก็บไว้ในความทรงจำถ้าถ่ายรูปไม่สวยแต่สมมติถ่ายรูปพุงตัวเองแล้วบอกว่าแบบอยู่ทะเล
่ ได้ฉันถ่ายหลายรูปมากรูปที่น่าเกลียดรูปที่สวยฉันก็ถ่ายไปหมดเลยเก็บไว้ในโทรศัพท์แต่รูปที่ไม่สวยเราก็แค่ไม่แชร์ให้คนดูไง
พี่ค่ะแล้วมีข้าวเหนียวอีกอยู่ไหนอะ
นึกออกปะแล้วหรือรูปที่เราแบบเศร้าอะไรเงี้ยเราก็ไม่แชร์เราก็แชร์รูปแต่มีความสุขก็คือแบบ
เอามาเลยก็ได้ค่ะแบ่งกันทานได้
ส่งแบบพลังบวกไปให้คนอื่นอย่างเงี้ยก็ต้องถ่ายรูปดีๆถูกปะล่ะ
ทานได้เลยนะพี่จัน
พวกเราทุกคนก็มีกำลังใจให้ทุกคนเลยก็จะเริ่มจากเอวาก่อนนะคะเอวาเชื่อว่าทุกคนจะผ่านมันไปได้นะคะมีหลายคนที่ท้อแท้และยังลำบากกว่าดูอย่างลุงทวินก็ยังสู้อยู่นะคะและยังแบ่งปันให้ผู้อื่นอีกเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่เราจะต้องช่วยกันแบ่งปันนะคะให้ความรักผู้อื่นทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความสุขเพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่ทุกคนน่าจะรู้สึกหมดกำลังใจแล้วก็หมดหวังนะคะเพราะว่าชีวิตไม่เหมือนเดิมร้านอาหารก็เปิดไม่ได้อาชีพการงานก็ทำไม่ได้ขาดทุนมากมายก็ขอเป็นกำลังใจให้และเอวาเชื่อว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะคะและเราจะผ่านมันไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ โอเคทุกคนสามคำให้กำลังใจ
อย่าท้อแท้ สู้ๆครับทุกคน
นะคะก็
สู้ไม่ถอยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ love จุ๊บจุ๊บ
สู้สู้นะนะคะของเอิญก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะผ่านไปได้แน่นอน
เราจะผ่านไปได้ด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ซารังเฮ รักทุกคนนะคะ
ต่อได้
เดี๋ยวผ่านไป
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็คือว่าเรากำลังนั่งเรือกลับไปที่ Ocean Marina นะคะ เพื่อที่จะนั่งรถเพื่อกลับบ้านไปกรุงเทพ ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้รับพลังความสดใสกันนะคะ กับสี่สาวน่าvlog นะคะ
ขอเรียกคะแนนจากแม่ยกพระอาทิตย์ทั้งหลาย พ่อยกทั้งหลายนะคะ ว่าช่วยโหวตให้ออมเยอะๆด้วยเพราะออมแบบตั้งใจมากค่ะทุกคนเห็นออมทุ่มเทมากออมลงไปนอนนะคะ แล้วก็พลิกตัวไปพลิกตัวมา แล้วก็เปลี่ยนท่าเยอะมากเพื่อต้องการให้พระอาทิตย์เนี่ยชอบยังไงก็ช่วยโหวตออมด้วยนะคะ
นอนเร็ว
เบอร์1นะคะโหวตออมเท่านั้นเบอร์1นะคะ กดเลยง่ายมากๆนะคะ เพียงคุณกด1นะคะคุณก็
หนึ่งคือออม
ฉันตั้งเองฉันเป็นคนแรก
อะไรวะ
นะคะ อย่าลืมนะคะออมต้องชนะแคมเปญนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ฉันต้องเบอร์ 4แล้วกันบอกว่าลงทุนมากค่ะตัวดูผมสภาพผมตอนนี้ก็คือเน่ามากลงทุนขนาดไหนขนาดเอาน้ำนะคะสาดใส่หัวเลยนะคะเพื่อที่ให้ได้รูปที่สวย ตอนนี้คือผมมันมากจะบอกว่าขอแรงเชียร์ขอแรงใจนะคะ จากพระอาทิตย์ทุกคนนะคะแล้วก็แฟนคลับของเอิญเองด้วยนะคะ จาก TikTok Instagram ต้องมาให้หมดเราจะขนมาให้หมดนะคะ แล้วก็แฟนคลับของเอวาด้วยนะคะ เพราะเอวาต้องให้เอิญชนะแน่นอนเพราะเอิญเป็นน้องทุกคนเข้าใจป้าเป็นน้องเล็กสุด ทุกคนต้องยอมให้เอิญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปดูรูปใน IG เอิญน่าจะบอกว่าสวยที่สุดและแคมเปญนี้เอิญต้องชนะนะคะ อย่าลืมกดโหวต4นะคะ เลข4นะคะคือเอิญค่ะ
แรงเชียร์แรงใจ
เธอเบอร์ 2
โหวตเบอร์2นะคะ ให้กับอ๋อมเบอร์2ปุณภาพวีรผู้ชงเบอร์2นะคะ ยังไงแล้วรูปสวยๆยังไง นอกจากที่น้องเอวานะคะ ถ่ายไปแล้วก็ไปโพสต์นะคะอย่าลืมไปดูใน Instagram ของอ๋อมด้วยนะคะ กดไลค์ให้กันเยอะๆถ้าถูกใจนะคะ ขอบคุณค่ะ เบอร์2นะคะ อย่าลืม
ก็ตอนนี้นะคะ เอวามาถึงแล้วนะคะ ที่ Ocean Marina นะคะ ก็ จะปิดทริปแล้วแหละ จริงๆมีที่คาดผมด้วยนะคะของ Gentle Woman แต่ว่าไม่ได้ใส่ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ผมปลิวเข้าหน้าก็เลยใส่ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ และ follow เอวาใน Instagram TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไปกดไลค์เพจใน Facebook ด้วยนะคะ อยากให้ถึง100,000ไลค์เลยแล้วก็ฝากมา follow IG เอวาด้วยนะคะ ก็ไปก่อนนะ ตอนนี้ทุกคนบอกว่าให้ปิดคนเดียวเพราะทุกคนสภาพโทรมนะคะ ไม่อยากออกกล้อง ก็เจอกันใหม่กับรายการสี่สาวน่ารักอะ I love you people วันนี้ได้ไปเที่ยวกับเอวาสนุกไหม ถ้าใครสนุกคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่าคิดว่าใครสมควรชนะแคมเปญสี่สาว Shooting Show นะคะ จะเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3หรือว่าเบอร์4เบอร์3ก็คือเอวานั่นเองนะคะ แต่ไม่ต้องโหวตให้เอวาก็ได้นะคะ ให้เอาเป็นว่าให้เป็นเบอร์1 2 4ดีกว่านะคะ ส่วน คนที่ชนะการโหวตนะคะ จะได้เลือกว่าคลิปต่อไป อยากถ่ายอะไรนะคะ แล้วคนที่แพ้ก็จะโดนทำโทษนะคะ อยากให้โดนทำโทษอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ Love you รอบต่อไปสี่สาวน่าvlogจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งรอดูด้วยนะ